อยากมีเงินเพิ่มขึ้นทุกวันต้องทำสามอย่างนี้ค่ะ วันนี้นะคะอาจารย์เปิ้ลนะคะมีวิธีการนะคะเทคนิคในการสร้างแรงจูงใจเพื่อให้มีเงินเพิ่มขึ้นทุกๆวันนะคะ มาแบ่งปันมาฝากกันค่ะ เทคนิคนี้ก็คือเทคนิคที่หนึ่งค่ะ เรื่องของภาษานั่นเองค่ะ เช้าขึ้นมาเย็นตลอดวันนะคะ เรามักจะพูดสื่อสารกับสิ่งที่เราต้องการที่จะให้มันเกิดขึ้น นั่นคือถ้าคุณอยากให้เงินเพิ่มขึ้น คุณจะต้องสร้างแรงจูงใจโดยการใช้ภาษาจิตใต้สำนึกค่ะ ในการที่จะสั่งป้อนนะคะ ข้อมูลที่เราต้องการให้เกิดขึ้นนะคะ นั่นก็คือฉันมีเงินเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นทุกวัน ฉันมีเงินเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นจนไม่มีเวลานับ ฉันมีเงินเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นแบบไม่มีเหตุผล แค่เรารู้สึกว่าเรามีเงินเพิ่มขึ้น เราก็มีกำลังใจแล้วค่ะ เพราะว่าปกติแล้วเราชอบพูดถึงแต่คำพูดหรือว่าภาษาที่ทำให้เรารู้สึกหดหู่ ทำให้ขาดแรงบันดาลใจในการขับเคลื่อนตัวเองไปมีเงินเพิ่มนั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นจำไว้นะคะ ถ้ารู้สึกไม่ดีเรื่องเงินนั้น ให้พูดว่าฉันมีเงินเพิ่มขึ้นค่ะ ให้พูดว่าฉันเป็นคนที่หาเงินเก่งค่ะ ให้พูดว่าเงินทองเป็นของหาง่าย เศรษฐกิจชีวิตฉันดีนะคะ แล้วก็ฉันมักได้รับเงินฟรีๆบ่อยๆ เวลาที่เราพูดอย่างนี้ปุ๊บภาษาเหล่านี้เนี่ยมันก็จะฝังลงไปในสมองในประสบการณ์ทำให้เรารู้สึกมีความสุขแล้วก็ enjoy กับการมีเงินเพิ่มขึ้นค่ะ เมื่อคุณสื่อสารกับเงินอย่างตรงไปตรงมา เงินก็เลยเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นนั่นเองค่ะ ต่อมาข้อสองค่ะ เรื่องของอารมณ์ค่ะ สังเกตไหมคะ เวลาที่เราอารมณ์ไม่ดีนั้น เราก็มักจะดึงดูดเรื่องที่ไม่ดีเข้ามา วันนี้ค่ะ ถ้าคุณอยากให้เรานั้นมีเงินเพิ่มขึ้น เราต้องทำอารมณ์ดีค่ะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งการยิ้ม การหัวเราะ การรู้สึกดี การมีความรู้สึกว่าเงินเดินทางมา และกำลังอยู่ในบัญชีเราขณะนี้ แค่เรารู้สึกดีอารมณ์ดี ทัศนคติของการที่จะหาเงินก็เปลี่ยนค่ะ โอกาสก็ดึงดูดเข้ามาสำหรับคนที่ยิ้มแย้มแจ่มใสนะคะ สุดท้ายค่ะ การสะสมประสบการณ์ที่ดีค่ะ สังเกตไหม เวลาที่เรานั่งคุยกับเพื่อนที่ฐานะไม่ดีเรื่องการเงินชอบมาบ่นเรื่องหนี้เรื่องเงินเนี่ย เราก็พลอยเงินไม่เข้าไปด้วย เราก็พลอยหดหู่ไปด้วย เพราะว่าอะไร เพราะว่าเราไปรับประสบการณ์ของเขามาเป็นประสบการณ์ของตัวเอง เพราะฉะนั้นเนี่ยพอเราเนี่ยมีความเชื่อผิดๆเกี่ยวกับเรื่องการเงินที่หายาก เศรษฐกิจไม่ดีหรือประสบการณ์ของเพื่อน ก็เลยทำให้ชีวิตของเรานั้นกลายเป็นแบบเขาด้วย เราก็จะดึงดูดทั้งข่าวเรื่องโชคร้าย หรือคนที่จะเข้ามาเล่าเรื่องพวกนี้ซ้ำๆกับเรา จนเราไม่มีสมองที่จะว่างไปคิดเรื่องการหาเงินค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะ สุดท้ายแล้วประสบการณ์ที่ดีที่สุดก็คือการโฟกัสถึงประสบการณ์ที่คนได้เงินค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาที่เรารู้สึกดีกับคนอื่นที่เขาได้เงิน และมีความสุขเมื่อเราได้เงินรู้สึกซาบซึ้งใจกับเงินที่เรามี มันจึงทำให้เรานั้นสร้างประสบการณ์ใหม่ๆให้กับตัวเอง เพราะฉะนั้นใครที่มักพูดถึงความจน เขาก็จะจนลงจนลนค่ะ ใครที่พูดว่าเงินเพิ่มขึ้น ฉันรวยขึ้น ชีวิตดีขึ้น เศรษฐกิจชีวิตฉันดี เขาก็กำลังสั่งสมประสบการณ์และภาพความสำเร็จเหล่านั้น ให้ลงมาอย่างสมองจิตใต้สำนึก ดี เอ็น เอ ทำให้เกิดการโน้มน้าวทางจิตวิทยาในที่สุดเขาก็เลยเป็นคนที่มีเงินเพิ่มขึ้นทุกวันนั่นเองค่ะ และนี่คือสูตรลัดนะคะสำหรับคนที่ต้องการที่จะปรับ mindset นะคะให้เราเป็นคนที่มีเงินเพิ่มขึ้น ก็ลองเอาสามสูตรนี้นะคะไปลองทำดูค่ะ ใครที่ชอบคลิปนี้นะคะเพื่อกระจายความมั่นคงทางด้านความร่ำรวย กดแชร์ออกไปเลยค่ะ เพื่อเป็นการตอกย้ำว่าเราได้มาในเส้นทางที่ถูกแล้วหรือยังนะคะ ก็ฝากขอบคุณนะคะที่แบ่งปันออกไปนะคะ แล้วก็ใครที่ชอบนะคะก็สามารถติดตามที่เพจอาจารย์เปิ้ลปทิตตาได้ค่ะ รวมถึงติดตามทุกคลิปของอาจารย์เปิ้ลที่อาจารย์เปิ้ลตั้งใจทำออกมานะคะ ขอให้ทุกคนโชคดี มีเงินเพิ่มขึ้นทุกวัน แล้วก็โชคดีด้านการเงินแบบไม่ต้องมีเหตุผลเลยค่ะ มีความสุขกันทุกคนเลยนะคะ